ค่ะเราจะพาทุกคนนะคะไปโหลดแอป ยูพิค นะคะเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะคะ อ่าอันแรกเลยนะคะ เราจะไปที่ Play Store นะคะ ถ้าเป็นระบบ Android นะคะ ค้นหาคำว่า ยูพิค นะคะ ยูพิค นะคะจ้ะแล้วก็ให้เราเลือกตัวนี้นะคะ จิ้มลงไปค่ะ อ่ะเมื่อหนึ่งนี้นะคะ เราก็กดติดตั้งนะคะ รอสักครู่นะคะ อ่ะเมื่อมาหน้านี้แล้วนะคะ กดเปิดเลยนะคะค่ะ เข้าไปนะคะ ให้เราเลื่อนสไลด์ไปนะคะ อ่า จะมาถึงหน้านี้นะคะ ให้เราเลือกกดตรงนี้นะคะ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ อ่า ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนนะคะ ไปตรงที่เข้าสู่ระบบนะคะ เข้าสู่ระบบด้วยเอ่อด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า จิ้มเข้าไปนะคะ เมื่อมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ที่จะลงทะเบียนนะคะ ศูนย์เมื่อใส่โทรศัพท์เมื่อใส่เบอร์โทรเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ อ่า จิ้มตรงคำว่าลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนตรงนี้นะคะ จิ้มลงไปค่ะ อ่า แล้วให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์อีกหนึ่งครั้งนะคะหลังจากหลังจากกรอกเบอร์โทรแล้วนะคะ ให้เรานะคะกดนะคะคำว่าส่งนะคะ อ่ากดคำว่าส่งนะคะ จิ้มลงไปค่ะ แล้วก็รอ เอส เอ็ม เอส นะคะ ที่จะได้รับนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็นำนะคะมาใส่ด้านล่างนะคะ รหัสที่เราได้นะคะ เอส เอ็ม เอส นะคะ ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พอใส่แล้วนะคะ ให้กดคำตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ แล้วให้เราตั้งรหัสผ่านนะคะ ทุกคน ใส่รหัสผ่านของเรานะคะ ต่อไปนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ เป็นตัวอักษรนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะ จิ้มลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ ให้คุณใส่รหัสคำเชิญ รหัสผู้แนะนำนะคะของคนอ่าที่คุณอยากจะไปอยู่ใน community ด้วยนะคะอ่าคำเชิญของพี่นินนะคะก็คือ หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดเก้าหก นะคะ รหัสคำเชิญของพี่นินนะคะอ่าให้ทุกคนนะคะนำรหัสคำเชิญของพี่นินนะคะ มาใส่ตรงนี้นะคะอ่าเมื่อใส่เสร็จนะคะ รหัสคำเชิญของพี่นินนะคะก็คือ หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดเก้าหก ค่ะอ่ะเมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะอ่ากดตรงนี้ได้เลยนะคะ ยืนยันเพื่อรับคูปองนะคะ ยืนยันนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือรหัสคำเชิญของพี่นินนะคะอ่ะตรงนี้นะคะ เป็นรหัสคำเชิญของพี่นินนะคะ เป็นชื่อพี่นินแล้วก็รหัสคำเชิญนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดนะคะ ตรงนี้นะคะ ยืนยันนะคะ ยืนยันนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ทีนี้เราเราก็จะเข้ามาหน้าแอป ยูพิค แล้วนะคะ